ให้สิมาน
ซ้ำ
แหหน่อยก็แหใหญ่
สามตัวน้อย
ตัวใหญ่
เห็น
ก็หนานิ่งคือ
เฮ้ย
หนานิ่งคือ
ข้าวต้มบ่ชูนี่นะ โอ้ย
อาหารแต่ละอย่าง บรรยากาศช่วงหน้าแล้งพี่น้องน้องนำอยู่บอนใดก็เริ่มเลือนำหน่อยๆใบใหม่ก็ร่วงหล่นตามฤดูกาล อีกบ่เฮิงก็มีใบใหม่พ่นขึ้นมาสบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ติดตามเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้มากับทีมงานผู้บ่าวพี่น้อง
สบายดีทุกคน
มีแต่ผู้บ่าวผู้บ่าวเบิร์ดมีผู้บ่าวอยู่4คนเฮากับผู้บ่าวคือกัน
โสดโสดเนาะโสดเนาะ
ให้ ผู้บ่าวลูกติดเฮา บ่ต้นก็โสด จักมื้อสิให้บ่ต้นพาไปหลินผู้สาว บ่แม่นพาเฮาเด้พา FC ไปเบิ่งเพิ่นหลินสาว ไปลมสาวบ่แม่นหลินสาว เฮ้พอแล้วเป็นหลินสาวเนาะต้นเนาะ
เฮ้ยบ่แม่น
ต้องให้คนหล่อพาไปให้บ่าวแอกพาไปนำ
ไปแล้วก็
ไปเบิ่งบรรยากาศว่าผู้บ่าวลาวจีบผู้สาวก็เฮ็ดจั่งใดเอาหมากม่วงมาให้กันบ่หรือว่าแบบใด <laughs> หยอกน้องซ่าพี่น้อง โอเคมื้อนี้มากินปลาอยู่น้องบ่าวแอกพี่น้อง
กลับได้
น้องอยู่กลาง
อยากคือกัน
ป่า น้องอยู่แคมป์ทุ่งนาเอ้ามอบตากล้องให้บ่าวต้น
ไว้
พี่แก้วลงก่อนหมู่เลย
จะหน่อยเดี๋ยวสิบ่
อามหน่อยเซ็งกันอามหน่อย
ได้ปลากิน
บาทแรกผู้ใดสิถึก มื้อนี้ว่าอยากกินลาบซอยปลาพี่น้อง เป็นอันมื้อที่ว่ามีชั่วโมงพักบ่ได้สอนนักเรียน
มือดู
มื้ออื่นก็ซอดีบ่
ดุอยู่คุมื้อฮะ
มื้ออื่นก็ซอดี
มื้ออื่นบ่ได้สอนมื้ออื่นกะ มื้อว่าง มีว่างอยู่มื้อหนึ่ง
ไปหาเลาะบ่ มือ
หายิงกระป๋อมเนาะคันมันแดด มื้อนี้ว่าสิไปของกระป๋อมอยู่ได้
ไปบ่ตอนแรง
ของกระป๋อมทั้งบ้านผู้สาวบ่ต้นพู้นแหละ
หนึ่ง สอง
เอาแม่เอาแม่ให้สิมาน
สาม
แหหน่อยก็แหใหญ่ ต้องนับแล้วเนาะเอาแหมาละลายแล้วก็นับแล้วเนาะ
เออ
<laughs> มายืนเงียงกันแล้วก็นับตัว
ตึก มาสิหลายๆคนตึกแฮไฟรวมคือ
มาอ้อมแล้วก็นับ
ไป หาคนยันเบิดอยู่เด้อปลาเด้อน้องแอกนี่ <laughs> ตึกแกหาคนนี่
จีนมีเสือเนาะ
เนี่ยน่ะปลาจีนน่ะพวก
จีน
มันลอยบ่
เออ
มีเสือได
พูนมันอยู่แคมป์พังพู
เอาเวลาดอกมาจะคนเหมือนหาคนเอาหาโต
หัดกับตัวใหญ่น่ะคืออยู่
เอาหน่อยบ่ได้ซ้ำบ่
ถึกบ่ กลับอยู่
รับคนละขากันหน่อย
ถือว่าก็
มาถึง
ถื
โอ้ยบ่ส้มสิได้กินดอก
อแต่ขี้ต้ม
เรือหรอพี่
เอ้ย
ใหญ่อยู่
มันแล้ว
ใหญ่และ
อย่าให้มันออกจาก
ปลาข้าวมัน
ก็อย่าให้มันออกจากแฮได้
มาถ่ายคลิปจะได้เขาก็มาหลักแล้วน้องมันไม่ภูเขา
กู
จะถ่ายก็มีคนมาหลักแล้วนี่ เป็นยังดอก เอาเบิ่ง
โอ้สามตัวพอได้ก็
ตัวน้อย
สองตัวตีสามสาม
สามตัว
สามสามเอามา
สามตัวน้อย
ตัวใหญ่เติบหน่อยเนาะใหญ่กว่าน้องเขาอยู่ได้ไป
เห็น นั่นเห็นบ่สามตัวน้อย
อาทิตย์น้องเขายังบ่ใหญ่สนิท โอเคอยู่ จุจุจุ
ปล่อยเด้อตัว
เห็นอะไรกิน
ฮะ
เห็นอะไรกิน
เอาไปเลยนะ ปล่อย
พระอาจารย์ปล่อยตัวหน่อย
หลับซอยก็โอเคอยู่บ่ก็
บ่ใหญ่บ่
ปล่อยไปแล้วก็ดี
เสร็จหลับซอยกินเนาะ
อืม
ปล่อยกับปล่อยเอาไปเลย
เอาอีกจักตัวหนึ่งน่าสิอิ่มสามคนเฮา
เอาอีก สามสี่ตัวไปเลย
เอาอีกจักสี่ตัวก็โอเคแล้ว
ให้มันได้ซะก่อนนะ
โอ้ยมันต้องได้น้องแคบปานนี้
หนักบ่ซ้ำไปรวมเนาะเกือบซ้ำบ่ซ้ำ
มาดโพด
กินบ่อยๆเลย
ยา ปล่อยอย่างปน้อย ถือเยอะ
ฮะ แต่สิได้กินจะบ่
ได้ยัง
บ่ถึกอีหยังอ่ะนี่หวานทางนาน
ไล่เทียบเออเล่นไล่เทียไล่เทีย818จักเล่นยังจัก
พอกินแล้วบ่นี่ต้น
พอกินแล้ว
สี่โตพี่น้อง
พอดีอิ่ม
ว่าคือสิกินหลายแท้
สำหรับผู้สาว
มาสอนกุ้งน้องหัวเชียมน้องสบายดีพี่น้อง
เออได้มีผู้สอนกุ้งให้กินแล้วได้เฮาเพื่ออยากสอนกุ้ง
สบายดีทุกคนเอ้ามันบ่มีปลา
ฮะ
มันบ่มีบ่เสื้อนะ
บ่เชื่อบ่
มันบ่เชื่อบ่
มันบ่ได้ตัวนี้
เอ๊ะสิเมื่อแล้วเด้
ใช่ไหมล่ะ
ตึกกันได้ก็บ่ได้กุ้งก็บ่มีซิวก็บ่มีจะแม่นนกเจ้ากินเบิดเนาะ
ไม่ใช่ลบมันสิ
ฮะ หมอว่าสิคิดท้อแล้วบ่ทันได้เห็น <laughs> บางเทื่อมานก็มีลงมา
ลงวะ เรียกว่าเขาสอนเขาได้ปลาแล้วเขาก็สิสอนกุ้ง
ว่ายังกับสีฟ้า
ก็หนานิ่งคือ
เฮ้ย
หนานิ่งคือ
ถือเขาต้มบ่ชุดนี่นะ โอ้ย
แล้วมันก็ตึก2-3 บาทก็พอ
โอ้ยชุบภาพเสื้อไอ้ลีลงได้เลย
พูดตัวกันหนานิ่งนิ่ง
อ้าว
เป๊ะตรงนี้ด้วย
ตัวแบบมือนี่นะมือนี่นะจะหมดตัวผ่านเลยคือว่าแล้วเนาะ
เด้ไป มันนิ่งมันนิ่ง
ตกใจแห้งลีรอเลย
แล้วมาเห็นมันยังตกใจกว่า
เออร้อยผู้เสือเขาอีกเลย
โอ้เฮ็ดหยังนี่นะฮะ ป๊าด เต็มระบบเลย
ใครสอนว่าสกุล
สอนไปถ่ายค่ะเด้อ ก็ถือหลายแล้วเนาะ ไม่อยากตึกแฮดอกพี่น้องขนาดนี้นะ สอนซื่อๆก็ยังถือ
ก็อันนี้ชื่ออะไรทางเลย วันนี้ยากตึก
คนหมานเนาะ
ส่งไลน์
ต้นเบิ่งตามันดู มันมึนอยู่
โอ้ย มีตา ตามันบอดข้างหนึ่ง
เออ เดี๋ยวพ่อจังถืก ปลาตาบอด ปลาพี่น้อง ปลาจีน ปลาจีนมันจะเป็นคลองวูดวูดอยู่ นี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่
นี่เลยปลาจีนนี่มันอยู่
เดี๋ยว ทางหน้านะ ทางหน้านะ ปลาจีน คันมีผู้ย่างอยู่ผู้หนึ่งบางนี่เนี่ยถืกรถนี่ โพดเลยเนาะ เฮาละตึกแหเอา เขาละสอนนั่นสึกกะถืก
สอน
บ่ถืก มันออกข้างผิดแล้ว ได้ถืกแล้ว ถืกแล้ว ถืกแล้ว โอ้ย ออกแล้วพุ่น บ่ทันมัน มันแล่นกลับคืน ได้ถืกเฉย ตัวหนึ่งไปตั้งพี้ ถืกแล้ว ถืกตัวหนึ่ง
โอ้ย ปลาไม้คำ ตัวหน่อยแท้
เออ ปลาในคำ มาเอากุ้ง
เอากุ้ง ปลาน่ะปล่อย
นี่บอกพี่น้อง ความซื่อสัตย์บริสุทธิ์นะ สอนกุ้งก็เอาแต่กุ้ง ปลาบ่เอา บ่ พอแล้วปลานั่นได้พอแล้ว
ปลาตัวน้อย
คือตัวน้อยแท้ปลาจีน
ปลาในคำ
ปลาจีนอยู่ได้บ่
ปลาจีนปล่อยให้ตัว
ตัวน้อยแท้ปลาในคำ
ได้อีกบ่ เออ
มันบ่ไปน้อง
บ่สิพอกินแล้ว ไป ไป เออ อยากกินมะขามอยู่ไป
ไปน้องมะขามแล้วก็ไปเที่ยงเลยบัด
กะปอมก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว หลังจากได้ปลามาแล้วก็มาเฮ็ดกินอยู่นาพี่น้อง บ่าวต้นจัดการ
มาบ่
เทือกไอ้แปะ พี่น้อง เอ๊ะ ได้สี่โต
มันยังแล่น
เอา ไผสิเป็นพ่อครัวบัดนี้
แอก
แอกบ่
ช่องบ่
เอา
แอกเป็นพ่อครัว
คันแอกเป็นพ่อครัว สิเป็นผู้ซอยพ่อครัว
มาอยู่ สวยครับ มาใส่
ปลาข้าวมันหน่อย
ข้าวมัน
ปลาข้าวมันนี่หลายชื่อเลยพี่น้อง แต่ว่าเฮาฮู้แต่
ขี้มันแตก
ชื่ออันภาษาบ้านเฮา เอิ้นว่าปลาข้าวมัน
ว่าแอกเฮ็ดบีมันแตก
จักมันเป็นอะไรละ โตมันก็บ่ได้ขาว
บ่มีขี้นะ
เอิ้นปลาข้าวมัน
ขี้มันบ่หลายปาน มันบ่คือปลาจีน
กินบ่หลายก็ขี้บ่หลาย
เราเคยตัวเจ้าตัวนี้
ให้บอยแอกกับบ่ต้นเพิ่นเฮ็ดถาพี่น้องสิไปหาหมดแดงมาใส่ก่อน
เดี๋ยวก็คาดว่าสิดังไฟ
เขาเอิ้นมันคั่นหมดแดงเนาะปลาคั่นหมดแดงกิน
กับบ่มีทาน วะยังมีอยู่บ่คิดตกนะ
เอาหมอดู
เดี๋ยวสิหาเบิ่งขี้ตก
พี่น้องหาหมดแดง เลาะหาเฮิงเติบหมดแดงกันเพื่อสิได้ กูสิพ่อผู้เจ้าบัด อ๋อแผ่มันหลายเลย อ่ะพอแผ่พันไปนำ พอแล้วเนาะสั้น อุ้ย โอเคปะได้แล้วพี่น้องหมดแดง ไปขันซอยขัน ปลาไม้ใน หมากไม้ในฤดูแล้งบ่ต้องห่วงพี่น้องกินบ่เบิด หลายเลย หมากกระทัน เต็มต้น ต้นใดก็มีช่วงนี้คือช่วงหมากกระทันสุกแหละ แล้วก็มีแต่ช่วงเดียวเท่านั้น กินบ่ทันช่วงนี้แล้วก็เบิดโปรโมชั่น
ว่าจะมาจูดตอนนั้นเที่ยงคืน
เองเราเฮ็ดเป็นเด้อ
เฮ็ดกินเป็น
ตามเมียอยู่
ยังถ่า แต่เมีย
ภรรยา
ผู้ใดสิอยากให้บ่อยากเฮ็ดสู่กิน
ภรรยา
มาจับมาจองได้เพราะมันยังโสด
จะมาจองได้บ่
มาสากว่านี้บ่ทัน
เอาก่อน
แอกบ่แอกสิเอาผัวป้า
ดีอยู่
<laughs> บ่แม่นนะหยอกหยอก <laughs> บ่หยอกกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันก็เอาได้นี่
ฮักโสดนะโสดอีหลี
เออเอารถเอารถ
เอาไว้นี่ก่อน
เออตอนนี้
คักอะไรเราเฮ็ดงาน มืออาชีพอะไร
น้องผายหยองกินขนาดเนาะ หยองกินเก่งเก่งแบบ
สบายดีทุกคนเฮามาสายหน่อยหนึง
ตัวสุดท้าย
กำลังล้างตู้เย็นแล้ว
หลังตู้เย็นบ่
ว่าสิซักผ้าห่มเจ้าเสร็จมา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 
มันดีด้วย
เออเรื่อง แซ่บได้ตัวนี้นะข้าวต้มนะหัวเฮานี่อยากรู้กินแต่ตัวนี้นะเฮาข้าวต้มนี่
กิน บ่ใหญ่บ่
ฮะ
บ่ใหญ่
มันแบบ
เฮ็ดแล้วนะ
มันแซ่บด้วยมัน
เข้าลิมิตเลย
บ่เข้าคักแล้วเถอะ
ถอยมือเจ้าของมือ เขาจวดเลย
มื้อนี้กินฝีมือลุงแอ๊ก
สี่มือ
เฮาก็จะเซ็นอยู่หามัน
หมดแล้ว หัวปลาลง
ไปรักเป็นที่
เออ อย่าลืม
อยู่ปักช่องนะฮะนะ
มันจะเข้ากันอยู่บ่เลยเข้าอยู่เนาะ
อืม อืม
ครับวัน
หมดแดง โอ้คือ
จะอีกนิดนึง
ทะลุนเลยไป ทะลุนให้เข้ากัน ก้อยปลา
อ้ายสิบ่แม่นคนโสด
เขาก้อยแล้วเขาก็เอาไปขัว
เอออ้ายก็เป็นวัยรุ่นคนโสดของเจ้าด้วยนะ
จัดการ
ทีมงานเห็ดถาพี่น้อง เป็นตาแซ่บไปเลยคั่นหมดแดงข้างใน กลิ่นนี่หอมหอมขนาด ยังดิบอยู่บ่ทันได้ลวก
ชุกแล้วหน่อยชุกแล้ว
แต่ว่าหลายเติบเนาะปลาสลิดอะกินอิ่มหลายคนเติบอยู่พี่น้อง ใส่กับผักหอมนี่แหละ
จางปะ
ตัวต้มก็สุกเลย
จาง
เติมเกลือเข้าไปอีกจักหน่อยให้มันจางกัน
ปลาหน่ะหัว
น้ำปลา
หมอหัวเรา
นำมานำมา
ปลา
น้ำไปเลยเอาน้ำ
หลายเติบ เออพอพอพอ
พุ่งเลยนะ
คอยที่
หานะจับ
โอ้ผู้ชายหยันหมอหัว
โอ้ยแนวมัน
ยิงจับให้เบิ่ง
โอ้ยแนวมัน
โอ้แต่แซ่บดี
ขลุ่นก่อน
ยังว่าจุกได้อยู่กะสิ
มันยังเป็นเลือดอยู่ขลุ่นก่อนนึง
เมนูผู้ชายมักแจ่วขี้ปลา อาหารแต่ละอย่างเป็นตะกินเนี่ยดีพี่น้อง เซฟแอกกับเซฟต้น
เจ้าเบิดแล้ว นี่ผมพอมึงสิเอา
ใส่แล้วน้ำปลา
มันก็หน่อยได้
บาดำ
ต้นมายันบ่อิ่ม
แบ่งมาให้อีแม่นะ
มีบ่ทงยางเฮ้ยนั่นนั่นทงยาง
บ่ใส่นี่ใส่จานนี่
มาเด้อกินข้าวพี่น้องกินข้าวเที่ยง
คือสวดสมปลาก็เหียจากๆอยู่
เด้อทุกคนกินข้าว
ต้มปลา
เขาได้อาหารแซ่บแต่มื้อนี้
นั่ง
มาเด้อผู้ถือกล่อง
คุ้มผักห่างก็
คมแห้งบ่ คมคักหรือคมบ่คัก
คมคักหรือว่ามันกินบ่ได้ ก็มักขม
เริ่มมากัน
เสียงเขาคือบ่มีนะ No no
คมห้าวนะ
ขี่ปลายัง
คมมันคมบีมัน
คิดไป เก็ตแล้ว
บ่เอาปีมันออก
เก็ตแล้ว
คมบีมันเนาะ
ลืมเอาบีออกคือเห็นเชื่อ
ออกผักเลยอะ ไม่ห่อผักกัน
โอ้มันคุยเจียวปลา
กินแบบมีเหือไม่แห้ง
บ่ต้นเราก็กินแซ่บนะกับแคนดี้มีแต่ผู้ชายกินแซ่บ
ผู้หญิงกินหมดแล้ว
ผู้หญิงแกงหน่อไม้
ผู้ชายเนี่ยกินแบบมันกินโหดพอเนาะ
ผู้หญิงน่ะแกงหน่อไม้คันก้อยปลาน่ะบ่ถนัดปานใด
คนบ่ตกบ่ทันได้ออกเนาะจริง
ของ
ผักกระโดนแซ่บบ่ต้นผักกระโดนผัดอยู่
ขอหนึ่ง
ผัดกินแต่ปลากินแต่ปลา
มันคมมันบ่รู้สึกผาดเนาะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง มีแล้ว
คันมื้ออื่นมันล่มน่ะบ่มี
ข้าวมันแดดนะมี
บ่ลมบ่ลมมื้ออื่นบ่ลม
ว่างทำแดดนะมี
เหนียวปาก
ถ้ามันแดดคือมื้อนี้คักอยู่
ผมหัก
บ่จำแจ่วคือเขาบ่ ลูกสาวไปสอปลาเพิ่นเฮ็ดกิน เอากุ้งสดบ่ต้องถามว่าแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้อง
เยี่ยม
เกลี้ยงทั้งผักกระโดนพร้อมบ่ได้ว่าเกลี้ยงแต่แนวกิน
นี่จะเข้าบ่เบิด
อ้าว กำลัง 90% ยังเหลืออีก 10% สิอิ่ม
บ่อยากเต็มเท่าใด
ไม่อิ่ม
<laughs> แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อหน้ากินอีกอย่าน้องเฮา ย้ายน้องบัดนี้
ยกอย่างเดียวจริง
ไม่จบ
เพราะว่า
กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้สิเมื่อก่อนเมื่อบ้านก่อนยังสิได้ไปสอนนักเรียนอีกคาบยามมื้อแลงสอนอีก1ชั่วโมงพี่น้อง โอเคพี่น้องมื้ออื่นส่วนกันไปหาของกระป๋อมพี่น้องคันสิได้ไปถ้าติดตามมึงเด้อพี่น้องถ้าบ่มีหยังผิดพลาดมื้ออื่นไปของกระป๋อมพ้อกันอยู่ป่า